โอ้ย
เป็นอะไรอีกเนี่ย
เซ็งจังเลยพี่ข้าวได้อยู่ตั้งหลายวันไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดีพี่ข้าวช่วยแนะนำหนูหน่อยดีเอาแบบว่ากินนอน-เล่น-เน้น-เที่ยวแบบมีสวนสนุกด้วยนะพี่ข้าว
อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไรนี่นี่พี่ดูมานี่ศรีราชานี่เราไปเที่ยวกันดีไหม
อืมโอเค
นี่นี่ ตอนเนี้ยฮาร์เบอร์แลนด์กับบาโคนี่เขามีโปรโมชั่นนี่ มาแช่ออนเซ็นแล้วไปเที่ยวสวนสนุกในฮาร์เบอร์พัทยาได้ทั้งสามโซนเลย
โห คุ้มจังเลยอ่ะพี่ข้าวอยากไปอ่ะ
นี่นี่ทั้งฮาร์เบอร์แลนด์จัมเอ็กแอลและดีปินนะคะโอ
อื้
ย
มอยากไปจังเลยอ่ะพี่ข้าว
ตื่นเต้นนะเนี่ย อือหือ น่าไปมาก คุ้มมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากไปนะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย หรือไม่ก็เข้าไปในแฟนเพจฮาร์เบอร์พัทยา หรือไม่ก็บาโคนี่ได้เลยค่ะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น เฮ้ย คุ้มจริงเหรอ ให้เราไปด้วยนะ ให้เดียนไปด้วยนะ
ให้ฮาวไปด้วยเด้
อ่าไปกันหมดเนี่ยแหละ ไม่ต้องเถียงกันเลยไป นั่งรถมอเตอร์ไซค์บินไปเราเล่น
Yeehaw!